ให้ใครไปทำงานทีแรกใช่ไหม ในเมื่อเขารู้ความจริงมีคนในหมู่บ้านเป็นผู้นำออกมาพูดนะครับเนาะ ออกมาเล่า ออกมาอธิบาย เห็นไหมน่ะ พ่อพระเอกโดนน่ะ เขาไม่เคยเอาใครมายุ่ง ไม่เคยซักทอดถึงใครนะ คนนั้นต้องโดนด้วย ไม่มีนะครับ เห็นไหมล่ะ เขาเปรียบเทียบได้เลยนั่นน่ะนะครับ เห็นไหมนะ เขาช่วยมันคำว่าเสียศูนย์บอก <laughs> เขาช่วยคืออะไรครับ ช่วยตุ๊กตาไง เขาสงสารตุ๊กตา แต่ตัวมันนะเขาสมเพชนะครับ หนุ่มสุพรรณ ยายจันทร์ สวัสดีครับนะ กรรมมีจริงรับกันทั่วหน้า บอก คุณศรีนวล พี่ธีรพล หนุ่มสุพรรณ ยายประภาส สวัสดีครับ เข้ามา เข้ามานะ ดันๆ 300 ไลค์นะฮะ เหลืออีก 40 ไลค์นะ ท่านใดยังไม่กด คุณสมชายนะครับ สวัสดีครับ คุณศรีนวล คุณเจนรี สวัสดีครับ คุณสิริพรนะครับ สวัสดีครับ เข้ามา เข้ามานะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน อันนี้นะครับคือเสียงนะครับของชาวบ้านนะครับ พี่น้อง FC คือเสียงของชาวบ้านได้ออกมาพูดแล้ว ตอนนี้รู้เส้นเห็นชาติแล้ว ตาสว่างแล้วครับพี่น้อง ตาสว่างแล้วนะครับ ยายปู้ก็เป็นอะไรครับ ฐานะเป็นผู้นำหรือเป็นอะไรด้วยนี่ ชาวบ้านเขาก็มาปรับทุกข์มาเล่าให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้ โดนอย่างนั้นโดนอย่างนี้ ทำไมถึงไปร้องเรียนเราอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะ ทำไมไม่รับแต่ตัวเอง มันแตกต่างกับพ่อพระเอก พ่อพระเอกไม่ได้ไปซักทอดถึงใครนะ ไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวใคร ให้มันจบที่ผม เขาก็ได้มาเปรียบเทียบดูทีนี้ ระหว่างกับอีเวรนี่กับพ่อพระเอก เห็นไหมครับนะ
นี่นะคะ หนูไม่ยอมโดนคนเดียวหรอกค่ะ คนอื่นต้องโดนด้วยค่ะ นะ เพราะมันทำความผิดเหมือนกันค่ะ หนูไม่ยอมตายคนเดียวค่ะ พวกมึงต้องโดนด้วยค่ะ นะ ยายปู้มึงไม่รอดแน่ มึงไม่รอดแน่
แล้วมีการอะไรครับ มีการให้ทนายคนเสียงไปร้องเรียน แต่คนอยู่เบื้องหลังคนที่บงการคืออีหยวก มึงจะปฏิเสธไม่ได้ ว่าไม่ใช่มึง
นี่นะคะ ไม่รู้พูดอะไรกัน หนูไม่รู้เรื่องค่ะ นะ อันนั้นมันคือหน้าที่ของพลเมืองดีเขาค่ะ มันเกี่ยวอะไรกับหนู มันไม่ได้เกี่ยวค่ะ นะ เขาเห็นเองค่ะ เจ้าหน้าที่เห็นเองค่ะ ป่าวงป่าแหว่งค่ะ นี่นะคะ พี่ทนายของหนูก็เป็นพลเมืองดีค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวค่ะ ไปดูสิคะ การที่เซ็นชื่อร้องเรียนน่ะใช่หนูไหมล่ะ ถ้าไม่ใช่หนูนะ กูฟ้องหัวปอดมึงแน่นะ เลิกได้เลิกซะ หยุดได้หยุดซะ
เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมทีนี้ เห็นไหมนะ ตอนนี้เขาสุดจะทนแล้ว เขาเอือมระอาแล้วนะ เขาโกรธ เขาโมโหตั้งแต่ไปอะไร ไปแอบถ่ายเขาเล่นไฮโลแล้ว เหมือนกับตัวเองไม่เคยเล่น ตัวเองแม้กระทั่งเป็นแม่ไฮโล พี่น้องเอฟซี แต่สิ่งที่สำคัญ ชาวบ้านทุกคนต้องโดนลากแหเข้าไปด้วย โดนลูกหลงด้วย เห็นไหม ทีนี้มันแฟร์ไหมล่ะ เขาเรียกว่าสันดานนะ สันดานหมาครับ พวกหมารอบกัดพวกนี้นะ มีแต่พวกหน้าโง่แหละครับ ยังไม่ตาสว่าง ยังไปเชื่อมันอยู่ตัวนี้นะครับ ควายไงครับ มันเป็นแบบนั้น ในเมื่อตาสว่างแล้วมันก็สายเกินไปแล้ว นี่เห็นไหมครับ เปรียบเทียบกันได้เลยนี่ ออกมาพูดเองเลยทีนี้ ว่ามันแตกต่างกันกับพ่อพระเอกลานพญานาค เห็นไหม เขาโดน เขาเอาใครมาเกี่ยวไหมล่ะ เขาไปพาดพิงถึงใครไหม คนนี้ต้องโดนเหมือนผมนะ นะ คนที่บุกรุกต้องโดนด้วย ผมไม่ผิดคนเดียวนะ ไม่ใช่ครับ มือกราบก็ออกมาพูดแบบนี้เหมือนกัน ทำนองเดียวกันเหมือนกับอีหยวกไง เอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน ไม่ครับ เราไม่ทำแบบนั้น ให้มันจบที่เขา อย่าเอาพลังมวลชนหรือเอาคนอื่นมาโดนด้วย นะครับ เพราะอะไร เขาร้องคุณไง เวลาเขาโดนมาคุณหัวเราะเขาไงทีนี้ แต่มึงไปกระทำผิดซะเองทีนี้ แต่มึงต้องรับชะตากรรมให้มันได้ มึงรู้อยู่ว่าพื้นที่มันเป็นยังไง แต่สิ่งที่สำคัญมีการซื้อขายกันด้วยครับ อ้าว เหมือนอย่างที่นายปู้พูด อ้าว ถ้าชาวบ้านเป็นปากเป็นเสียง เป็นพยานให้ว่ามีเป็นการซื้อคงซื้อขายกัน เอา แต่ทำไมเขาถึงไม่ทำ ถ้าเขารู้ตอนนี้ละมึงเอ้ย กูว่านะ เขาไปเป็นพยานแล้ว เรียบร้อย แต่เขาไม่อยากยุ่งไง แต่มึงไปยุ่งกับเขาทีนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะ แปลงสองนี่ ถ้าชาวบงชาวบ้านนะครับ ไปเป็นพยงพยานนะครับ เรียบร้อย กูบอกไว้เลยนะ มึงอย่าปากดี มึงอย่าปากแจ๋ว กูบอกไว้เลย ตอนนี้ก็อยู่ยากแล้วครับ อยู่ยากแล้วครับนี่ สร้างเรื่องสร้างราว สร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ให้กับชุมชน ไม่รู้ว่าจะจบไปสิ้นตอนไหนนี่ มันไม่ได้สร้างประโยชน์สร้างอะไรนะครับ มันไม่ได้สร้างประโยชน์สร้างความเจริญให้กับหมู่บ้าน มีแต่ทำให้ชาวบ้านแย่ลง แย่ลง อ้าว พอพระเอกสร้างพญานาค มีอะไรครับ ชาวบ้านได้ขายของ ได้ขายนั่นขายนี่ คนมาเที่ยว แต่อิจฉาเขาไง สันดานมันก็อะไรครับ กูอยู่เบื้องไหน กูอยู่เบื้องหลัง กูจะให้คนที่อยู่ข้างนอกมาร้องเรียนมัน ร้องเรียนมัน ร้องเรียนมัน ร้องเรียน จนมันอยู่ไม่ได้ กูดีใจ
นี่นะคะ ถ้าพญานาคของมันออกไปค่ะ แผ่นดินของเราจะสูงขึ้นค่ะ หมู่บ้านของเราเจริญแน่นอนค่ะ
ส้นตีนอีห่ามึง เจริญพ่อมึงแล้ว เป็นไงตอนนี้เงียบคือป่าช้านี่ มันสร้างความเจริญให้กับอะไรกับชาวบ้าน กูถามหน่อยสิ มีแต่สร้างความเดือดร้อน สร้างความวุ่นวาย สร้างแต่ความชิบหายอีสัตว์นะ เห็นไหมล่ะทีนี้ ตาสว่างกันสักทีไหมทีนี้ ยายปู้ไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกนะครับ ยายปู้ก็โอ้ย พูดทั้งน้ำตาทีนี้ เห็นไหม คุยกับผมด้วยซ้ำ
โอ้ย ช่างตั้ม ข้อยเสียใจแฮงแฮง ข้อยเคยซอยมัน อีห่า อีห่าต่ำนี่ อีเวรนี่ อีนอแต่ อีนอแต่แหลนี่
เพิ่นว่า อ้าว พี่น้องเอฟซี <laughs> เออ นะครับ มันเป็นแบบนั้นไง เห็นไหมทีนี้ เว้าทั้งน้ำตาแล้วครับพี่น้องเอฟซี ก็ยังมา ยายปู้ก็ยังมาเปรียบเทียบกับพ่อพระเอกกับมันนี่ อ้าว เขาไม่ได้มายุ่ง เขาไม่ได้รับผิดคนเดียว ให้มันจบที่ผม เห็นไหมล่ะ เขาแมนพอไง
นี่นะคะ หนูแมนพอค่ะ กล้าทำกล้ารับค่ะ
เอ้า ปฏิไปลากเขาไปโยงเขาทำไม ปากกับใจมึงมันต่างกันนะ กับการกระทำมึงนี่ อีสัตว์นะ เออ นะครับนะ โอ้ย ตายแล้ว จะแม่นเงียบคักแล้วครับพี่น้องเอฟซี <laughs> เงียบคักแล้วนะครับ เออ อย่ามาพูดเลยนะครับ อย่ามาพูดเลย เป็นยังไงล่ะชาวบ้านตัวนี้
อีตายดับตายเวรมึง สร้างแต่ความเดือดร้อน สร้างแต่ความวุ่นวายกับหมู่บ้านเนาะ หน่อยหนึ่งเรื่องหนึ่ง หน่อยหนึ่งเรื่องหนึ่ง แต่แม่นมึงฟื้นคักเนาะ เออ แต่แม่นมึงคักเนาะ เออ มึงฮังมึงรวยย้อนตุ๊กตามึงเนาะ อีเวร ปากเพิ่นนั่นนะ โอ้ย หาด้วยน้ำพักน้ำแรงจังซั่นจังซี่
โอ้ย หามา 18 19 ปี เห็นว่ามันฮังมันรวย เพิ่นว่า มื้อเกิดเหตุเหลือเงินอยู่ 3,000 <laughs> เออ ได้มาจากไหน ได้มาจากการเปิดรับบริจาค ใครเป็นคนเปิดรับบริจาค บักไหลนะครับ พี่น้องเอฟซี ต้องโทษบักไหลนะครับ ต้องโทษบักไหลนะครับ เป็นคนเปิดให้มันนะครับเนาะ แล้วมึงคิดได้ยังไงบักไหล มึงไปเปิดรับบริจาคให้มันเนี่ยฮะ มึงเอาสมองส่วนไหนมานะ คนอื่นเขาไม่เคยที่จะมาทำแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องแรก เคสแรก คดีแรกเลย <laughs> ที่มาทำแบบนี้นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เห็นไหมล่ะ อันดับแรกคือหนึ่งในความคิดของเขาคือเงินไง กูจะไม่เสียเปล่า กูจะไม่เสียเปล่า กูต้องแลกมาด้วยเงินไง <laughs> เออ เห็นไหมล่ะ นะครับ กูต้องแลกมาด้วยเงิน กูไม่เสียเปล่าไง เอาเงินเป็นบรรทัดฐาน เอาเงินเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วทุกคนตาสว่างไง ตาสว่างไง มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในเรื่องนี้คือผลประโยชน์ เรื่องเงิน เรื่องเม็ดเงิน แต่เขาไม่ต้องการหรอก เขาไม่ต้องการหรอกว่านั่นนั่นนี่นี่นะ เขาต้องการเงินอย่างเดียว เขาไม่ได้สนใจ มันไม่ได้สงสาร มันไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยเลย พูดได้เต็มปากเลยในเรื่อง ถ้าคนสนใจใส่ใจ